สงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ ว่าเจ้า Pichlook ช่วยผิวขาวลดฝ้ากระลดริ้วรอยได้ยังไง เราไปฟังคำตอบจากพี่ปลอยกันเลยจ้า พี่ปลอยคะทำไมทาน Pichlook ถึงทำให้ขาวได้คะ
ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคนพูดนะคะว่าถ้าเราทานแครอทหรือมะละกอมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราตัวเหลือง สาเหตุที่มันทำให้เราตัวเหลืองเนี่ยก็เพราะว่าทั้งในมะละกอและแครอทเนี่ยเขามีสารตัวหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าแคโรทีนอยด์ซึ่งไอ้เจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปนะคะทุกคนมันก็จะไปฝังตัวสะสมที่ใต้ผิวเรา เพื่อเตรียมแปลงกายเป็นวิตามิน เอ ต่อไปในเวลาที่ร่างกายของเราต้องการค่ะ สมมติว่าวันใดวันหนึ่งเนาะร่างกายของเราเนี่ยดันต้องการวิตามิน เอ ขึ้นมา มันก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลงไอ้เจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยให้กลายเป็นวิตามิน เอ ต่อไปค่ะดังนั้นนะคะทุกคนเวลาที่มันไปฝังตัวใต้ผิวเราเนี่ยมันก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยเปลี่ยนสีไปไปตามสีของมันค่ะ คราวนี้นะคะเรามาเข้าเรื่อง Pichlook กันบ้างว่าทำไม Pichlook ถึงทำให้ตัวขาวใสได้นะคะ ก็เพราะว่าเจ้า Pichlook เนี่ยค่ะเราใส่มะเขือเทศคริสตัลเข้าไป ซึ่งเจ้ามะเขือเทศคริสตัลเนี่ยเขาก็มีแคโรทีนอยด์เหมือนกัน แต่แคโรทีนอยด์ในมะเขือเทศคริสตัลเนี่ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตรงที่มันเนี่ยเป็นตัวเดียวในโลกที่เป็น colorless carotenoid นะคะ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือตัวมันเนี่ยไม่ได้เป็นสีเหลือง แต่เป็นสีขาวใส ดังนั้นพอเราทาน colorless carotenoid เข้าไป มันจะไปฝังใต้ผิวเรา แล้วทำให้ผิวของเราอ่ะดูขาวกระจ่างใสสมสีของมันค่ะ
อืมว่าแต่ Pichlook สามารถแก้ปัญหาฝ้ากระได้ไหมอ่ะ
ได้แน่นอนค่ะ ที่เราสามารถแก้ปัญหาฝ้ากระได้ ก็เพราะว่าเรามีการใส่สารสกัดจาก pine bark เข้าไป แล้ว pine bark ที่เราใส่เนี่ยเป็น pine bark ที่ดีที่สุดในโลกค่ะทุกคนเป็น pine bark จากฝรั่งเศสด้วย ซึ่งไอ้เจ้า pine bark เนี่ยค่ะ มันอุดมไปด้วย Pycnogenol ที่มีคุณสมบัติในการแก้ปัญหาฝ้ากระได้ดีที่สุดในโลก จนกระทั่งชาวต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาจ่ายสารตัวนี้เป็นยาแก้ฝ้าโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน
แล้วมันช่วยให้ผิวเด้งใสไร้ริ้วรอยเหมือนตอนที่เราทานคอลลาเจนไหมคะ
จริงๆ แล้วใน Pichlook เนี่ยเราก็มีการใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์เข้าไปอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเองก็ยังได้คิดซับซ้อนไปมากกว่านั้นอีกว่า พอลูกค้าทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะคอลลาเจนจึงจะสามารถยึดเกาะได้ดี ลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ได้ใส่ ascorbic acid เข้าไป เพื่อช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้น เนื่องจากว่า ascorbic acid เป็น cofactor ของเอนไซม์ที่สร้าง hydroxyproline ซึ่งเป็น structure ของคอลลาเจนค่ะ มันก็เหมือนเวลาที่เราสร้างบ้านนะคะทุกคน ถ้าเสาของเราไม่แข็งแรงโครงสร้างอื่นๆ จะสามารถยึดเกาะได้ยังไงจริงไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำให้เสาของคอลลาเจนเนี่ยแข็งแรงซะก่อน คอลลาเจนจะได้ยึดเกาะได้ดี ผิวจะได้ดูสดใสไม่เหี่ยวย่นค่ะ
แล้วเจ้า Pichlook เนี่ยสามารถช่วยลดริ้วรอยได้หรือเปล่า
ช่วยได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเราได้มีการใส่ grape skin เข้าไป ซึ่งเจ้า grape skin หรือว่าเปลือกองุ่นเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า resveratrol ซึ่งต่างประเทศเนี่ยยกย่องว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นราชินีแห่งการต่อต้านอนุมูลอิสระเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราได้ทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาริ้วรอยเหี่ยวย่นได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใส่ เอส โอ ดี จากเมลอนฝรั่งเศสด้วย หลายคนก็สงสัยเนอะเคยได้ยินแต่ เอส โอ ดี แต่ก็ไม่รู้ว่า เอส โอ ดี เนี่ยมันคืออะไร ปอยก็ขออนุญาตอธิบายให้ทุกคนฟังตรงนี้เลยละกันนะคะว่า เอส โอ ดี เนี่ยมันย่อมาจาก Super Oxide Dismutase ซึ่งจริงๆแล้ว Super Oxide Dismutase เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ร่างกายสามารถสร้างได้เองอยู่แล้ว เพื่อใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ แต่จากพฤติกรรมของพวกเราที่ไปกระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระ เช่น การนอนดึก ความเครียด ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ หรือว่าทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระมากกว่าปกติ เลยทำให้ เอส โอ ดี ไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการใช้ รวมถึงพออายุมากขึ้น เอนไซม์ตัวนี้ก็สามารถสร้างได้ลดลงอีก จึงทำให้ผิวของเราดูเหี่ยวย่น เกิดริ้วรอย ดูไม่สดใสได้ง่ายค่ะดังนั้นนะคะ หลักการของ Pichlook ก็คือ ในเมื่อมันมีไม่เพียงพอ เราก็จำเป็นต้องทานเติมเข้าไป เพื่อร่างกายจะได้นำส่วนที่เติมเข้าไปนี้ มาใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ